พินยินคือการออกเสียงระบบการออกเสียงของภาษาจีนค่ะ อ่า学过没有还没有吧
เคยได้ยินพินอิน
อ๋อ听说过เคยได้ยินนะคะอ๋อ 听说过อืมพินยินทำไมถึงมีพินยินนะคะพินยินสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนเรียนภาษาจีนไม่ได้ใช้พินยินนะคะสมัยนี้ไต้หวันหรือว่าเออสิงคโปร์ใช้พินยินแล้วไต้หวันแหละยังใช้จูยินอยู่ซึ่งจูยินมันก็จะเป็นเหมือนตัวอักษรจีนนะคะซึ่งเราต้องมาจำใหม่แต่พินยินเป็นอักษรโรมันเป็นโรมันจิก็เหมือน
听说过
A B C D E F G ของภาษาอังกฤษอะค่ะซึ่งจะทำให้เรียนภาษาจีนง่ายขึ้นเยอะมากอ่าเคยเรียนภาษาอังกฤษแล้วเนอะใช่ไหม
เรียนแล้วค่ะ
อ่าลองดูนะคะว่ามันง่ายขนาดไหนอ่าอะไรคะ
บี
ไม่ใช่บีค่ะ
<laughs> พินอินพินอิน
นี่พินยินนะคะพินยินนะคะ
พินอินไม่รู้
พินยินคือปัว
ปู
อ่าออกเสียงเหมือนคล้ายกับภาษาไทยอะไรคะ
ปอปลา
เก่งจังเลยค่ะไม่ใช่บอใบไม้นะคะปอปลาค่ะ
ปอปลา
แล้วต้องเน้นเลยนะคะคำนี้ต้องเน้นเลยค่ะเพราะว่าภาษาจีนในภาษาจีนไม่มีคำว่าบอใบไม้มีปอปลาเท่านั้นก็เลยเจอตัว B ปุ๊บต้องอ่านว่าปัว
ปัว
หรือว่าบางที่เขาอาจจะสอนว่าปอซึ่งปอมันตรงกับภาษาไทยปออปอใช่ไหมคะแต่ปัวภาษาไทยอาจจะสะกดยากหน่อยปัวใช่ไหมคะแต่ไม่เป็นไรอันนี้ขอให้เราออกเสียงเป็นปึกปึกที่เป็นออกเสียงของปอปาก็โอเคละปัว
ปัว
อ่าต่อมาค่ะไม่ใช่พีนะคะอ่าแต่เกือบเหมือนค่ะพัว
ปัว
เอ๊ะ很好พัว
ปัว
很好อันนี้ง่ายนะคะเพราะมันตรงกับภาษาไทยเอ๊ะหรือว่า
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษด้วย
ภาษาอังกฤษเอ๊ะภาษาไทยตรงกับอะไรคะ
พอพา
พอพานพอเพิ่งได้ทั้งนั้นนะคะปัวพัวมัวเอ๊ะมัวก็ง่ายใช่ไหมคะมัว
มัว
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 เอ๊ะ很好ปัวพัวมัวอ่าต่อมานะคะจุ๊บน่าจะอะไรคะ
ปอ
ลองเดาค่ะ
ปัว
ฟัวเอ๊ะไม่เดาได้ใช่ไหมง่ายต้องต้องกับภาษาไทยอะไรคะ
ฟอฟัน
ฟอฟันหรือว่าฝอฝาใช่ไหมคะออกอ่ะปัวพัวมัวฟัวอ่าต่อมาอย่าเพิ่งเดานะคะ อย่าเพิ่งเดานะคะไม่เหมือนภาษาอังกฤษค่ะ อ่าอันนี้ออกเสียงว่า เตอ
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 ตรงกับภาษาไทยอะไรคะ
ต่อเต่า
ตอเต่าใช่ค่ะไม่ใช่ดอเด็กนะคะ แล้วอันนี้ก็ต้องเน้นเหมือนตัวนี้เลยค่ะ ภาษาจีนจะไม่มีคำว่าดอเด็กมีแต่ตอเต่าเท่านั้นเน้นเลยนะคะเจอตัวดีปุ๊บคือเตอ
เตอ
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 โอเคอ่ะต่อมาอันนี้เดาได้ละอืม เหมือนเลยอันนี้ น่าจะอะไรคะ
เธอ
เธอใช่ค่ะเตอเธอต่อมาค่ะเอออะไรง่ายๆก็ผ่านไปไวๆนะคะ นี่
เน
เนอนี่ไงง่ายๆตรงกับอะไรคะ
นอหน
นอหนูค่ะเตอเธอเนออืม
ู เลอ
เลอโอ้โหเห็นไหมไม่ต้องเรียนเลยเราได้เลยใช่ไหมคะโอเคเตอเธอเนออันนี้ง่ายนะคะ ใครๆก็บอกว่าภาษาจีนยากเนาะจริงๆไม่ยากใช่ไหมคะ <laughs> โอเคเตอเธอเนอเลยนะคะ